สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย Joy Lifestyle ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะที่ชื่อว่า Arboretum นะคะ จะเป็นยังไงตามมาดูค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Arboretum แล้วนะคะ เรากำลังจะเดินตามแผนที่ไป จนสุดนะคะ แล้วก็เดินกลับมา ตรงนี้ Ooh.
So big.
What is this?
No idea.
อันนี้เจอต้นใบไม้ใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าต้นอะไร ใหญ่จริง ใหญ่จัง
Ooh.
Arboretum ก็เป็นสวนสาธารณะที่คนบอกว่ามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ พาหมามาเดินได้ มีเด็กๆก็พาเด็กๆมาเดินได้ มีขี่จักรยานได้ด้วยนะคะ ตรงนั้นเป็น trail ขี่จักรยานตรงโน้น โอเค where are we going? Which way?
This way, I guess.
ตอนนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เวลาจะ 10 โมงแล้ว ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เพราะว่าวันเสาร์คนก็อาจจะบอกว่าตื่นสายแล้วก็มาที่ park ทีหลังนะคะ โอเค ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนของสวนแมกโนเลียนะคะ นี่เป็นต้นแมกโนเลีย เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจอดอกไม้ด้วยหรือเปล่านะคะวันนี้ เหมือนต้นมีแต่ใบเขียวๆไม่มีดอกไม้แล้ว ถ้าเรามาช่วงหน้า สปริง หรือว่าหน้าดอกไม้ผลิ น่าจะได้เห็นแต่นี่ มันเป็นช่วงของกลางซัมเมอร์แล้วก็ไม่น่าจะได้เห็นเนาะ แต่เดี๋ยวเผื่อเราโชคดี เดินไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ 17 องศานะคะ สำหรับเราคือก็อากาศเย็นๆอยู่ก็เลยแบบว่าใส่เสื้อคลุมมา ก็มีหมวกด้วยกันความเย็นที่หัว อันนี้ช่วยได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราน่าจะอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือถึง2ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเดินไวแค่ไหน เดินทั้งไปและกลับนะคะ นี่เจอตะขาบ คล้ายๆตะขาบบ้านเราแต่ว่าเป็นตัวเล็กๆนะคะ ไม่มีพิษ ตรงนี้เป็นทะเลสาบ Lake Union นะคะ มองไปตรงนู้นก็จะเป็นHusky Stadium นะคะ เป็นสนามกีฬาของมหาวิทยาลัย UW นะคะ U of Washington ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านคน ก็จะเห็นคนเอาเรือออกมา มานั่งเล่นแล้วก็ตกปลาก็มีนะคะ ทะเลสาบ Lake Union นี้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่นะคะ กินพื้นที่เยอะ ก็ คนก็เอาเรือลงได้จากหลายท่านะคะ ตอนนี้เรากลับมาจากสวนสาธารณะแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวที่ร้านมิโอโพสโตนะคะ เป็นอาหารอิตาเลียนค่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารกันนะคะ ชอบสีผ้าปูโต๊ะมากเลยนะคะ สีเขียวดอกไม้ อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น คาลามารี ปลาหมึกกับซอสมะเขือเทศ อันนี้ราคาอยู่ที่ 14 เหรียญนะคะ หรือโดยประมาณ400 บาทค่ะ แล้วก็ มีเครื่องดื่ม มิโมซา What do you call this one?
Spritz.
อันนี้เรียกว่าสปริสนะคะ พิซซ่ามาแล้วนะคะ เป็นพิซซ่าเปปเปอโรนีนะคะ อันนี้อยู่ที่ 18 เหรียญหรือประมาณ600 กว่าบาท อันนี้เป็นแซนด์วิชไก่นะคะ อยู่ที่ 18 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 600 กว่าบาทนะ ใหญ่มาก เป็นขนมปังแล้วก็เป็นไก่ แล้วก็มีซอส แล้วก็มีผักสลัดนะ อันนี้เป็นสลัดอารูกูล่านะคะ เวลาสั่งแซนด์วิชแล้วก็สั่งพิซซ่า จะได้อันนี้มาด้วย อร่อยค่ะ เปปเปอโรนีหวานๆ พิซซ่าออกหวานๆนะคะ อันนี้เป็นไอศครีมซันเดย์นะคะ อยู่ที่ 8 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 300 บาทนะคะ รสวานิลา ราคามื้อนี้เรากินไปทั้งหมด 94 เหรียญ82 เซนต์นะคะ หรือประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ แล้วก็ ที่นี่มีเป็นแบบว่า จ่ายผ่านโทรศัพท์ได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายตรงที่เคาน์เตอร์ อันนี้ก็ง่ายดีนะคะ เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ